ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
เอ๊
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
เฮ้ย วันนี้พวกเราจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนกันดีวะ
โอ้ยไม่ต้องสนใจเรื่องนี้หรอก กินกินกันไปก่อน เดี๋ยวค่อยคิด
เฮ้
เหล้าหมดว่ะ
เหล้าหมดเหรอ
เหล้าหมดไอดี
แม่ไปซื้อเหล้ามาทีดิ
หนึ่งหนึ่งว่าไงลูก
แม่ซื้อเบียร์มาด้วยนะ เบียร์หมด
ขอบใจนะหลาน ชีวิตยาย ถ้าไม่มีหลาน ยายคงแย่ หลานทำเป็นเด็กดีจริง ๆ เลย
แต่ก่อนนะยาย
ตั้งแต่ที่เขาจำความได้ ชีวิตของเขาก็มีแต่เพียงยายคนเดียว เขาไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาหน้าตาเป็นยังไง เบสรู้แค่ว่าแม่ของเขาชื่อเขียว ยายบอกว่าแม่เข้าไปทำงานในเมืองกรุง แล้วก็กลับมา เอาเขามาให้ยายเลี้ยง แม่กลับไปที่เมืองกรุงอีกครั้ง แล้วไม่ได้กลับมาอีกเลย ไม่มีการติดต่อ ไม่มีแม้กระทั่งจดหมายสักฉบับ
เฮ้ย สุขภาพยายก็ย่ำแย่ ร่างกายก็อ่อนเพลีย เป็นลมบ่อยครั้ง โรคประจำตัวก็ รุมเร้าเยอะมากมาย ยาตอนนี้ก็หมด เงินก็ไม่มี แล้ว ชีวิตต่อไปจะ เป็นอย่างไร พี่ไอเดี๋ยวเบสมานะ ใช่ปลากระป๋องอ่ะ
เออ แล้วพอ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เอา 28 บาท ไปนั่งดู จะไปให้เอาไปทำอะไรอ่ะแล้วจะเอาไปทำอะไร
เอาไปกินยำนี่แหละ
เลอ
อืม
จะมาให้
นี่หล่อน
อืม
รู้หรือเปล่าว่าเจ้าก้าลูกยิปปิกอะที่มันไปเรียนโรงเรียนในเมืองโรงเรียนเอกชนชื่อดังอะนะ
อืม
ตอนเนี้ยมันทำตัวเสเพมากเลย
อืมอืม
มันทั้งหนีเรียนทั้งโดดเรียนไปเที่ยว
อ่า
แถมฉันอะยังได้ข่าวมาอีกนะว่า
ว่า
มันน่ะไปทำผู้หญิงท้องด้วยแหละแล้วมันก็ไม่ยอมรับ
โอ้ตายแล้วอืม อืม
ตอนเนี้ยทางโรงเรียนอะก็เลยไล่มันออกไปแล้ว
อืมตายแล้ว
<sighs> ทำไมคนมีโอกาส ถึงไม่อยากเรียนแต่เราอยากจะเรียนถึงไม่มีโอกาส ฟ้า กันอย่างนี้
ร้านแต่แล้วนะลูกเบียร์หมดถ้าจะซื้อต้องไปซื้อร้านป้าหวานนะลูก
ทำไมแม่ไม่ซื้อมา
เฮ้ยร้านระหว่างมันอยู่ไกลนะพวกเราไปซื้อเองดีกว่า
เออ ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรถชน
รถชนหน้าบ้านเว้ย
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยดูสิตายปะวะ
ตายไปวะน่ะโอ้ยเลือดเต็มเลย
เออ น่า แม่ไม่น่าเลย ไม่น่าไปเร็วอย่างนี้เลย ลูกเอ้ย
เบสเบส เรายายจะอยู่กับใคร